โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมขอฝากช่องทางการ live stream ของผมไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับก็ณตอนนี้นะครับผมมีช่องทางการ live stream แล้วนะครับอยู่บนแพลตฟอร์ม Twitch นะครับชื่อช่อง 555 Live นะครับสำหรับใครที่อยากรับชมแบบ real time นะครับแล้วก็พูดคุยกันสดๆนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้นะครับก็ฝากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมา55อีกแล้วนะครับก็ณคลิปนี้นะตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในซีรีส์ของ130ช่อง The Series นะครับผมก็รอบที่แล้วนะครับลงอาชีพเกี่ยวข้าวไปผลตอบรับก็ดีมากเลยนะครับคนอยากได้คลิป EP คนอยากได้ EP ต่อไปมาก็เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับผมเนาะเพราะว่าตอนแรกผมตอนที่ผมทำนะครับผมก็คิดว่าไอ้ที่ทำไปจะมีคนดูเปล่าว่ามันจะน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่านะเพราะว่าแบบ ความรู้อะนะมันก็อย่างแบบบางทีคนมันชอบอะไรที่สนุกสนุกอะมันแบบไอ้เหี้ยแม่งช่องกูแม่ง ทำความรู้อะไรเงี้ยทำเกี่ยวกับความรู้จะน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคก็เรามาต่อกันที่ EP 2นะครับ EP นี้นะครับก็กันEP นี้นะครับอาชีพที่ผมทำก็จะเป็นอาชีพปูนะครับปูเหี้ยปูนะครับอาชีพเก็บปูนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับว่าปู1รอบเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับสำหรับรถสำหรับคนที่มี130ช่องอย่างผมนะครับก็คือกระเป๋า75แล้วก็รถ55โลนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดให้แนะนำนะอย่าซื้อเลย55โลนะครับให้ซื้อ40โล40หรือ40อะไอรถกระบะ 49,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าเกิดจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะใส่ timelapse เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือน EP แรกเลยนะครับฟังเพลงชิลๆไปนะครับผมก็ถ้าเกิดใคร อยากสนับสนุนผมนะครับก็อยากพยายามอยากกอเลยนะครับโอเคแล้วมาเจอกันท้ายคลิปนะครับเรามาดูกันนะครับว่าผมทำรอบนึงเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้เงินเท่าไหร่นะครับโอเคเจอกันท้ายคลิปครับ
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some Better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many different
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท้ายคลิปนะครับนะตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มครบ1รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาฟาร์มไปทั้งหมดประมาณ 45 นาทีนะครับผมก็เงินในตัวผมตอนนี้มี 777 นะครับ เดี๋ยวเราไปขายกันเลยนะครับ ว่าจะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แพ็คที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับ ก็จะทั้งหมด 32 แพ็คนะครับ เหมือนเดิมเลยเหมือนกับเก็บข้าวเลยนะครับ เหมือนทำข้าวเลยได้ทั้งหมด 32 แพ็คนะครับ แต่ว่าใช้เวลาเร็วกว่าข้าวนะครับ ข้าวรู้สึกว่าจะกี่นาทีวะ50 ประมาณ 50 นาทีหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ไวกว่าประมาณ 5 นาทีนะ ผมขายไปทั้งหมด 32 แพ็คนะครับ ได้เงินมาทั้งหมด 3,629 นะครับผมบวกลบกันแล้วก็รอบหนึ่งเนี่ยผมทำได้ 2,912 นะครับ ก็ตีเป็น 3,000 แหละนะครับ บวกลบไม่เกินนี้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมส่วน EP หน้านะครับจะเป็นอาชีพอะไรนะครับ ก็ฝากเธออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อแบบติชมผมนะครับว่าคอนเทนต์แบบมีอะไรผิดพลาดอะไรประการใดหรือเปล่านะครับผมจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Long nights with no sleep, thinking about you and me. I'm okay, I'll be.